สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ สวัสดีช่วงเช้าๆนะคะ บรรยากาศดีมากเลยวันนี้มีลมพัดเย็นสบาย เพราะว่าความหนาวจะกลับมาเยือนอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาพลายโค้กกับเอ้ยพลาย พลายศิริมงคลกับพังวาสนาย้ายไปหาพลายโค้กกับพังพรทิพย์นะคะ เพราะว่าบริเวณนี้มีน้ำให้กินอยู่แต่ลงอาบไม่ได้นะคะ เราก็เลยจะพาสองเชือกนี้ ไปเจอกันสักหน่อยนะคะ เพราะว่าอยู่ตรงบริเวณพลายโค้กจะมีสระน้ำให้ช้างลงอาบน้ำได้นะคะ พังวาสนากับพลายศิริมงคลนี้ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้ว ได้แต่กินน้ำอย่างเดียว บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ลมโอ้เย็นสบาย ความหนาวจะมาเยือนอีกแล้ว วาสนาไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้ว จะอาบน้ำก็มาเจอความหนาวอีก โอ้ ย้ายมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนใกล้จะถึงพลายโค้กนะคะนี่วัดช้างป่านะคะ ช้างป่า ตัวเผือกเลยวันนี้ วันนี้ไม่รู้ใครจะได้ขี่ช้างวันนี้หญ้าแพ็กเยอะมากนะคะ ดูหญ้าเยอะจริงๆ นี่หญ้าเยอะมาก บรรยากาศช่วงเช้า โอ้ย คนอยากสวัสดีก็อยากสวัสดี เออหนาวไหมน้องแก้มบุ๋ม ปั๊มมี่หนาวไหม โอ้ย
หนาว ไม่หนาว แต่ตอนนี้หยุดหนาวเลย
ดูได้ลูกอม เออ
หยุดหนาวเลย
โอ้ลวดน้ำนะลูกลวดน้ำลวดน้ำ ควานโอ๊ตทำงานมือเดียวนะคะ เพราะว่ามืออีกฝั่งหนึ่งเจ็บนะคะ มีดบาด
เนาะเนาะ
รอรอจ้า ช้างเราอยู่แต่กับธรรมชาตินะคะ นี่ โอ้ ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้กลับบ้าน หญ้าแพ็กเยอะ แต่ แต่น้ำนี้ไม่ค่อยสะดวกนะคะ กินได้อย่างเดียวลงอาบไม่ได้ ควานโอ๊ตก็เลยจำเป็นต้องจะต้องย้ายช้าง
ไปที่เจียงแมง
ไปที่แจงแมง
ยูอยากไปอยากขี่ เธอได้ขี่แล้วนะเมื่อวานนะบุ๋ม
โอ้ สวัสดีค่ะ โอ้ โอ้ ดูพี่ใหญ่ของเรา วาสนาสวัสดีหน่อยจ้า เออ สวัสดีช่วงเช้าเช้าค่ะ เออ <laughs> ค่ะ โอ้ วาสนาสวยมาก โอ้
หาเพื่อนนะครับเดี๋ยวเนี่ยอยู่หลายวันแล้วเอ้ย
ย้ายไปหาเพื่อนแล้วอยู่หลายวันแล้ว
กินแต่น้ำไม่ได้อาบน้ำเบ้อ
พลายศิริมงคลมาตั้งแต่วันที่ห้านะคะนี่ออกจากบ้านโอ้
เฮ้ย เฮ้ยไปนะอยากไหมลูกเดี๋ยวลูก
จะครบกำหนด แล้ว
เฮ้ยนะไหม
ยาเยอะมากเลยนะคะ
จ้องมาอยู่ไหนลูกเดี๋ยวลูกเว้ย เฮ้ย เยอะ เอออยากไปเยอะ
เยอะจัด
แต่อิสระหลายวันแล้ว
โอ้ ดูวาสนา อึงลืงเลยวาสนา
ใหญ่มาก
พี่ใหญ่ของเราเริ่มแล้วเริ่มจะบึบ
นี่ขนาดยังไม่ได้กินน้ำนะครับ กินน้ำจากอึ่งลึงวันนี้ครับ
เริ่มจะบึบแล้ว ไม่ทางบ่คุณอยู่นั่น มอไซค์ ใครใครใครขับไปพุ่นบ่ โอ้
ตรงหญ้าครับตรงนี้ตรงหญ้าครับ
โอ้ดู ยอดหญ้าแพ็ค เฮ้ยเท่า
ไม่ต้องเรียกพังวัฒนาว่าวาสนาก็ได้เรียกพังวาสนาว่าอูดเลย
อูดอะไรอูด มาทางนี้ปั๊มมี่มาทางนี้ มาทางนี้ดึงโซ่ดึงโซ่หน่อยดึงโซ่หน่อย
ได้หลายวันครับแต่น้ำไม่สะดวกได้กินอย่างเดียว
น้ำไม่สะดวกน้ำไม่สะดวก
ไม่ได้อาบ ได้เล่นโคลน
โอ้ดูนะคะหญ้าแพ็คโอ้ สุดยอดเลย โอ้ เยอะมากเยอะมาก
มาไปสร้างสรรค์กับเพื่อน
ฮะ
ใช่ใช่
<laughs> ก็โดนว่าพาไปสังสรรค์กับเพื่อนก่อนแล้วค่อยเดินมาใหม่ อยากให้ช้างอาบน้ำนะคะนี่ที่เอาไปนี่คอนโอ๊ตนี่
ไม่ได้อาบน้ำหลายวัน
ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้ว ร่างกายไม่เป็นอิสระ
อยู่ในพุ่มไม้ยิ่งแต่หนาว
โอ้ อากาศหนาวมาเยือนอีกแล้วแก้มแก้มบุ๋มยัง
แตกเยอะกว่าเดิม
ยังไม่หายเลยความหนาวมาอีกแล้วโอ้
หนูอยู่ในพุ่มไม้
ให้กินเต็มที่นะครับเพื่อไปทดแทนช่วงเดือนเมษายน ช่วงเมษาเราจะลำบากนิดหนึ่งนะครับ
โอ้วาสนา
กินทดแทนพลังงานนะครับ
แม่หนูอยู่ในพุ่มไม้
ดูนะคะ อู้
อยู่ที่การดูแลเอาใจใส่
ไม่มีใครสนใจหนูบ้างเลยเหรอ
เด็กก็พูดไปบ่นไปคนเดียวนั่นแหละก็ไม่มีใครสนใจเขา โอ้ย น้องแก้มบุ๋มนี่ โอ้วาสนาว่ายังไม่อยากไปเลยอยากจะอยู่ตรงนี้นี่หญ้าเยอะ
เดี๋ยวท้องก็แตกเลย อ้วนมากเลย
ยังไม่ได้กินน้ำนะครับ กินน้ำนี่ อึ้งอึ้งอึ้งอ่างนี่
อึงอ่าง อึงจะเหมือนอึงอ่างท้องกลาง
ตรงที่พายโค้กอยู่หญ้าไม่เยอะขนาดนี้นะคะ อยู่นี่โอ้สุด
แต่มันต้องเดินไกล
สุดยอดเลย
แล้วซื้อทะเบียนไว้เรียบร้อยเลย เรียก
ตรงพายโค้งนี้สะดวกน้ำ ได้ลงอาบ
สะดวกสบายทุกอย่างนะครับ
ตรงพายโค้กหญ้าเยอะนะคะ แต่ต้องเดินไกลสักนิด แต่ตรงนี้หญ้าเยอะมาก แต่น้ำไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ กินได้อย่างเดียว
เราเน้นน้ำหรือว่าเน้นหญ้า
เน้นทั้งสองอย่างค่ะ
อย่างเดียวอ่ะ ขอแค่อย่างเดียว
โอ้ขอแค่อย่างเดียว
มันไม่ว่าเพราะเน้นน้ำ เพราะว่าหญ้าเพราะเอาไปให้ก็ได้
เออ ถูกต้อง เออ น้องปามี่
แม่แม่ไม่สนใจหนูเลยบ้างเลยเหรอ
โอ้ย <laughs> ไม่มีใครสนใจหนูเลย เพราะว่า
ผมว่ามงคลปามี่ดึงโซ่ไปแล้ว
อ้าว
ตะลองมากเลย
อ่ะนี่
ไอ้ตะลองคิด
โอ้ย สนใจน้องแก้มบุ๋มหน่อย
หมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก
โอ้ย เดี๋ยววันจันทร์ก็ได้ไปโรงเรียนแล้วนะคะ นี่วันจันทร์วันที่สิบแปด ได้ไปโรงเรียนแล้ว ดีใจไหมคะ ดีใจหรือเสียใจเนาะ
เสียใจ
เสียใจ <laughs>
มันจะชักตายแล้วเนี่ย
ยัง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 
เอาอีกแล้ว
ช่าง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 ปาก ว้า
เตรียมตัวออกเดินทางนะคะ เตรียมตัวออกเดินทาง เสบียงเพียบนะคะ วันนี้รู้สึกว่า จะนานสักหน่อย ซื้อเสบียงซื้อขนม
เว้ย
มาไว้ให้เด็กๆ
ไม่ให้เด็กๆวะ ทะเบียนอะไร
โอ้ ธรรมชาติสวยมากเลยนะคะ ดูสุดยอดเลย หญ้าแพ็ค สุดเลยนุ่น
แม่ป้าไม่รู้หาทำไมมันถึงหนาว
โอ้ นี่ แม่สะออนหญ้าแพ็คลูกดูสิ เต็มเลยหญ้าแพ็ค
อะไรคือสะออน
สะออนก็คือเหลือใจเด้หญ้าแพ็คหลาย
ป้าไม่รู้หาทำไมถึงเย็น
อะไรคะ
ป้าไม่รู้หาทำไมทำไมถึงเย็น
เออทำไมถึงเย็นคะ
มีต้นไม้เยอะ
มีต้นไม้เยอะ
เราเหมือนตอนไปตรงไหนนะ
<laughs>
ฉันไม่รู้ว่าเรื่องเธอเธอจะผ่านไป
ตรงทางพวกทิพย์นะต้นไม้เยอะมากตอนเราเรียนเย็น
เจนจนมันเป็นวันเธอจะผ่านมา
โอ้ยังไม่อยากไปนะคะ ยังไม่อยากไป ก็ใครขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับครอบครัว
ตอนนี้ตก
ของเรานะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
ลืม
กดซับสไครบ์
ไว้
ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับ
ติดตามกันคลิปหน้านะคะ